สวัสดีครับยังอยู่กันใน ชุดที่สามนะครับ คลิปนี้เป็นตอนที่เก้า คลิปนี้เป็นตอนที่เก้านะครับ เราก็มาดู โจทย์ปัญหานะครับ โจทย์มีอยู่ว่า ถ้าลากส่วนของเส้นตรงเชื่อมจุดกึ่งกลาง ลากนะเชื่อม จุดกึ่งกลาง ของด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะได้รูปสี่เหลี่ยมใหม่ดังรูป รูปไหนรูปนี้นะครับ ถ้ากระบวนการเกิดรูปใหม่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่สิ้นสุด ผลบวกของความยาวของเส้นรอบรูป ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้เป็นเท่าใดนะครับ คำว่าการเกิดกับ การเกิดรูปใหม่ ไม่สิ้นสุดเนี่ยเป็นยังไงก็คือหมายว่าเราก็แบ่งตรงนี้ต่อ เชื่อม แบ่ง จุดกึ่งกลางตรงนี้ต่อแล้วก็เชื่อมแบ่งตรงนี้ เชื่อม เนี่ยครับแบ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นะ และสิ่งที่โจทย์ต้องการหาก็คือหาความยาวด้านนะครับความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมที่สร้างขึ้นมาเนี่ยทุกรูปเนี่ยบวกกันได้เท่าไหร่ นะครับเรามาดูว่าเอ๊ะเรามีข้อมูลที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าหนึ่งเรามีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ แล้วก็ให้แบ่งครึ่งแต่ละด้านและเชื่อม และเชื่อมจุดเกิดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหม่แต่ เราก็ยังไม่รู้ว่า แต่ละด้านยาวเท่าไหร่ก็คือโจทย์ไม่กำหนดความยาวด้านนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องกำหนดนะครับกำหนดให้เป็นอะไรกำหนดว่า ยาวด้านละ x ก็คือ ส่วนเนี้ยจากนี้มาถึงเนี้ย นะครับให้ยาว x แสดงว่าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งที่เราแบ่งครึ่งเนี่ยก็คืออะไรก็คือ x ส่วนสองนะครับตรงนี้ก็ x ส่วนสอง ทีนี้ถ้าเราจะหาความยาวด้านของ เอ่อรูปต่อไปเนี่ย เราก็จะต้องใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส นะครับที่บอกว่าด้านเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ สมมติว่านี่คือสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับโทษที อ่ะ วัดใหม่ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ตรงนี้ C ตรงนี้ A ตรงนี้ B นะ เราก็จะได้ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ C ยกกำลังสองเท่ากับความยาวของด้านประกอบ แต่ละด้านเนี่ยยกกำลังสองนะครับก็คือสูตรนี้ นะแนวทางดำเนินการเอ๊ะจะทำยังไงดี วาดภาพประกอบนะ แล้วก็เขียนแสดงความยาวด้านนะครับ แล้วก็หารูปต่อๆไปหาความยาวด้านของรูปต่อๆไปโดยใช้ ทฤษฎีบท ปีทาโกรัสนี่แหละ แล้วก็ เราก็ให้ s แทน ระยะทางทั้งหมดนะครับ แล้วก็เขียน s ขึ้นมาในรูปของอนุกรม ก็คือเอา ความยาวรอบรูปของรูปที่หนึ่งบวกความยาวรอบรูปของรูปที่สอง บวกความยาวรอบรูปของรูปที่สามไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็หาผลบวกของอนุกรมนะฮะ เมื่อเราวางแผนเสร็จแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะดำเนินการตามแผนนะครับ แล้วก็แนวทางที่เลือกที่ดีที่สุดตอนนี้เนี่ยเราก็มีแนวทางเดียวนะครับเพราะนั้นไม่เป็นไร อ่ะ วาดรูปประกอบ นะ รูปแรกก่อนเราให้ด้านแต่ละด้านน่ะยาว x นะครับ เพราะฉะนั้นรูปแรกเนี่ย เพราะฉะนั้น รูปที่หนึ่งนะ อ่ารอบรูป ยาว สี่ เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ รอบรูปก็จะยาว สี่ เอ็กซ์ พอเราจะหารูปต่อไป เราก็จัดการตรงนี้นะ ตรงนี้ยาว x ส่วนสอง ตรงนี้ ยาว x ส่วนสอง อ่ะ ทำให้ชัดๆเลย อันนี้ x ส่วนสอง อันนี้ x ส่วนสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราตั้งให้เป็น y เราก็จะได้ y กำลังสองเท่ากับ x ส่วนสองยกกำลังสองบวกด้วย x ส่วนสองยกกำลังสอง หา y ก็คือรากที่สองของ x ส่วนสองยกกำลังสองบวกด้วย x ส่วนสองยกกำลังสอง สองตัวนี้บวกกันนะครับ ก็จะกลายเป็นสอง รากที่สองของ x ส่วนสองยกกำลังสองถอดรากออกมาก็จะเป็นรากที่สองของ x ส่วนสองหรือว่า เอ่อรูทสองรากที่สองส่วนสอง x นะครับ เนี่ย เราก็จะได้ y ตรงเนี้ย ครูเขียนตรงนี้นะครูเขียนฝั่งนี้นะ ตรงนี้เนี่ยก็คือ square root สองส่วนสอง x นะครับ นี่ก็คือ y นะ อ่ะ แสดงว่ารูปที่สองเนี่ย ก็จะมีความยาวรอบรูปเท่าไหร่นะครับ รูปที่สองก็จะมีความยาวรอบรูปก็คือเอาสี่ครับสี่ตรงนี้ก็คือสี่ด้านนะ อย่าเพิ่งงงนะครับ คูณกับเนี่ยความยาวแต่ละด้านนะฮะ ตัดตัดได้เท่านี้นะครับ ความยาวรอบรูปของ อ่ารูปที่สองก็คือสองรูทสอง x ต่อไป เราก็จะมาหา ความยาวด้านของรูปที่สามนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อย ความยาวด้านของรูปที่สามใช้สีแดงนะครับ ก็คือด้านนี้ ด้านนี้นะ ด้านนี้ เนี่ย ด้านนี้ และเราก็ทราบว่าตรงนี้เนี่ยก็คือ y ส่วนสอง ตรงนี้ก็คือ y ส่วนสอง เดี๋ยวอ่ะมาคำนวณฝั่งนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะหา z กำลังสองเราก็คือ y ส่วนสองยกกำลังสองบวกด้วย y ส่วนสองยกกำลังสองใช่ไหมครับ อย่างนี้ทำอย่างรวดเร็ว ถอดรากออกมาก็เป็นรูทสองรากที่ square root สอง y ส่วนสองนะครับ y เราได้ y เราได้มาแล้วตะกี้ คือเท่าไหร่ y y ก็คือ square root สองส่วนสอง x นะครับ ก็ตัดตัดตรงนี้เป็นสองส่วนสี่ x เพราะฉะนั้นกลายเป็น x ส่วนสอง เพราะฉะนั้นเมื่อตรงนี้ยาว x ส่วนสองนะฮะ เมื่อตรงนี้ยาว x ส่วนสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปที่สามก็จะยาว รูปที่สาม รูปที่สามก็จะมีความยาวรอบรูปสี่คูณ x ส่วนสองนะครับ ตัดตัดก็เป็น สอง x เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น สอง x อ่ะ ส่วนรูปที่สี่นะครับ รูปที่สี่ก็คือรูปข้างในนี่นะครับ รูปข้างในนี้ นี่นะ อ่ะ ข้างในเราจะหาตรงนี้ เพราะตรงนี้ก็คือ z ส่วนสองนะครับ ตรงนี้ก็ z ส่วนสอง เราก็ทำเช่นเดิมนะ เราก็ทำเช่นเดิมนะครับ นักเรียนลองไปฝึกปฏิบัติดูนะ อ่ะ มาดู รูปที่สี่ได้เท่านี้นะครับ แต่ครูคำนวณไว้แล้วนะ โอเค หลังจากนั้นเมื่อเราหามาแล้วเนี่ยสี่รูป เราก็ลองเขียน s ให้อยู่ในรูปอนุกรมนะครับ ก็คือ สี่ x บวก อันนี้คือรูปที่หนึ่งนะ อันนี้คือรูปที่สอง อันนี้คือรูปที่สาม อันนี้คือรูปที่สี่ เราก็เช็คว่ามันเป็นอนุกรมอะไร และเราก็พบว่ามันเป็นอนุกรมเรขาคณิตนะครับ ก็คือเอาตัวที่สองที่เป็นสองรูทสองเนี่ยหารด้วยตัวที่หนึ่งนะครับ ก็ได้รูทสองส่วนสองนะ ได้อย่างนี้นะครับ ตัดทอนอย่างนี้นะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ x ตัด x นะครับ ตัวต่อไปก็ลองเอาตัวนี้ตัวที่สามหารตัวที่สองนะ สองตัดสอง x ตัด x ได้หนึ่งส่วนรูทสอง หนึ่งส่วนรูทสองก็คือ รูทสองส่วนสองเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นอนุกรมเรขาคณิตอนันต์ อนุกรมเรขาคณิตอนันต์มีสูตรเฉพาะอยู่ก็คือ s infinity เท่ากับ a หนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบ r แต่มีเงื่อนไขว่า absolute r ต้องเป็นไง น้อยกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเช็คก็คือว่า ไอไอ square root สองส่วนสองเนี่ย มันน้อยกว่าหนึ่งไหม เราก็พบว่า root สองนี่ก็คือ หนึ่งจุดสี่ นะครับหนึ่ง สี่หารสองเพราะฉะนั้นมันก็ต้องน้อยกว่าหนึ่งแน่นอน เราก็ใช้สูตรนี้ได้นะครับ ก็เราก็แทนค่าตรงนี้ a หนึ่งด้วย สี่ เอ็กซ์ ตรงนี้ r นะครับ จัดการตรงนี้ ก็จะเท่ากับทำส่วนให้เท่ากันตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ ตรงนี้สองลบ square root สองส่วนสองก็คือทำหนึ่งเนี่ยให้เป็นสองส่วนสอง เสร็จแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนขึ้นไปคูณตรงนี้ ก็จะกลายเป็น แปด เอ็กซ์ ลบสอง root สองนะครับ หลังจากนั้นจัดรูปนิดนึงนะ คูณสังยุคเข้าไป อันนี้เขาเรียกว่าคูณสังยุคนะ คูณสังยุคก็คือสองบวก root สองนะครับสองบวกรากที่ square root สอง เอ่อเสร็จแล้วคูณกันนะฮะคูณกัน คูณกัน ตัวบนก็คูณได้เท่านี้ ตัวล่างก็คูณแบบผลต่างกำลังสองนะครับ ก็ได้สี่ลบสองก็ได้สอง สองก็ตัดอีกได้เป็นสี่นะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นความยาวของเส้นรอบรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดนะครับ เป็นอย่างนี้ อ่ะ ก็จบแล้วข้อนี้นะครับสำหรับหัวข้อนี้เราก็มีแบบฝึกหัดอยู่กี่ข้อ ห้าข้อนะครับ เห็นนะทำเหมือนเดิม ไปทำในสมุดถ่ายรูปหรือว่าสแกนส่งใน Google Classroom นะครับ